นี่เราฉีดทาําไมกันแรงเรียกรากคงตั้งลงหัวครั้งที่หนึ่งนะครับพอเริ่มมีใบแล้วเราก็จัดการเลยนะครับประมาณเริ่มรับตัวยาได้เราก็ฉีดเลยนะครับเดี๋ยวก็จะไปกระตุ้นเรื่องราก เรื่องคงท้างต้นนะครับแข็งแรงทนทานต่อลายแดงนะครับตอนนี้หัวใต้ไม่มีนะครับขายหมดแล้วนะครับ จะไม่ค่อยถนัดเลยนะครับเพราะว่าขับเองที่นี้นะครับเราก็เริ่มมาปรุงแต่เล็กๆนะครับผลงานก็มีอยู่แล้วนะครับเวลาปุ่นทุกปีนะครับถ้าท่านใดสนใจทางใบก็ติดต่อมาได้นะครับ ทั้งทั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็มาดูผลงานกันว่าตอนนี้มันเราได้ประมาณ20กว่าวันเลยนะครับาสายน้ำมีพื้นเดินนะครับไม่ไม,ไม่ไม่ได้เดินไหมตั้งแต่แรกนะครับแปลงนี้เป็นกเกษตรแปตนะครับ โอ้ล้มทงดีจังเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับทางใบกันแรงเรียกรากโครงสร้างนะครับของเราไม่ต้องจุ่มไม่ต้องแช่ไม่ต้องอะไรนะครับดอกโดยธรรมชาตินะครับด้วยตัวยาที่ผมคิดค้นขึ้นมาเองนะครับไม่ได้ซื้อมาออกแน่นอนครับ สวัสดีครับ